สวัสดีครับ
เนื้อ
โอเคครับ
อันไหนเนื้อครับ
เดี๋ยวนะฮะโอเคได้ครับ
เอาอันนี้เนื้อ
อ่าโอเคครับ สวัสดี <laughs> ขอถ่ายรายการแป๊บหนึ่งฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนี่ครับ ปุ้มกะเพราวัดใจนะปุ้มกะเพราวัดใจข้อดีของร้านนี้นะจุดเด่นเลยนะนะฮะตามสื่อต่างๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะเคยเห็นแล้วว่าเวลาใส่เขาเรียกภาชนะในการใส่นะครับคือก็จะมีรูปแบบหลากหลายนะครับ กะเพราขึ้นชื่อดังนั้นเขาก็คือเป็นกะเพราวัดใจนะครับใส่อะไรก็แดกได้ นะฮะนะนี่ ใส่แบบนี้ แดกเข้าไป นี่นี่ จะแดกก็แดกอ่าไม่แดกก็แล้วแต่นะฮะนี่ นี่ นี่ ปุ่มอยู่อำเภอเมืองนะจันทบุรีนี่มากินกันได้เพื่อนๆนี่นี่ นี่ แดกในนี้นะไอ้นี่ไม่ต้องแดกนี่อ่าแดกให้มันถูกเออ เห็นนะ เห็นไหม กะเพราเด็ดเดี๋ยวจะมีเป็นอะไรนะเป็นจะโคงมีไหม ไม่เอาไม่แดกนะจะโคงไม่แดกข้าวเดี๋ยวนะจะมีหลากหลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวรออีกจาน
นะเดี๋ยวมีอีกจานหนึ่ง อยู่ที่ริมถนนเลย ตรงข้ามเยื้องๆกับวัด เลยลำไพพันนีมานิดนึง เนี่ยจิ้ม จี พี เอส ไม่ต้องบอกมากพูดมากเจ็บคอจิ้มเนี่ยตามเนี้ยมาถึงเลยร้านเขาดังนะครับก็ด้วยบุคลิกของร้านแล้วก็เป็นเอกลักษณ์นะครับนี่เอาให้ดูหน่อยก็ได้นะครับเพื่อนๆก็จะมีกะเพรานู่นนี่นั่นนะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยบอกเขาได้นะใครที่ไม่กินเผ็ดนะครับก็บอกเขาได้เพราะว่าโดยปกติแล้วอ่ะเขาสามารถทำให้เผ็ดได้นะครับเนาะ ก็มากินได้เดี๋ยวเราจะทำการชิม อันไหนของผมนะ ยังเดี๋ยวของผมนะไม่น่าจะเป็นชักโครกมานะอันนี้นะนี่ของอ่านะครับของทีมงานมานะครับนะนะกินเสร็จแล้วก็พยายามไอ้นี่ดูให้ดีนะงัดขึ้นมานี่หัวเหอแตกได้นะเนี่ยงัดเนี่ยกินเข้าอย่างนี้นะอย่างนี้ไม่ได้นะคือต้องจากอย่างนี้นะเข้าอย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อนๆอ่ากินให้มันถูกแต่ผมจะไม่สอนวิธีกินนะเพราะว่าน่าจะทำกันเป็นถ้ากินอย่างนี้ก็ได้นี่นี่อย่างนี้แหละอย่างนี้เดี๋ยวทำให้ดูนี่อย่างนี้ก็ได้ อันนี้ลำบาก อย่าทำอย่าแดกอย่างนี้เออเขามีช่องให้แดกก็แดกอย่างนี้ นี่อย่างนี้นะ โอเคไหม นะอ่ะเดี๋ยวรอของผมว่ามันเป็นยังไงลุ้นกัน นะเออพูดมากน้ำลายกระเด็นเข้าไปเอามาแล้วของผมอ่ะช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ดังนั้นผมต้องเน้นธีมสงกรานต์นะฮะอันนี้ไม่ได้รดน้ำนะกะเพรานี่โอ้โหดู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 อ่ะให้โชว์หน่อย นี่ คือกินเสร็จแล้วเพื่อนๆไอ้พวกนี้นะคือร้านนะยาวกลับไปเขาไม่ได้ให้นะเขาขายแค่ข้าว เนาะอันนี้เข้าใจกันนะนี่อย่างนี้อ่า เดี๋ยวจะชิมเลยไหม ชิมเลยนะอ่ะ เขาบอกว่าเอ่อถ้าอยากใส่จานให้เอามาเองโอ้ มีด้วยนะ แล้วก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า เออนี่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  นะ ถ้าอยากใส่จานให้เอามาเองนะนะครับ แต่เด็กกว่านั้นก็บอกว่าถ้าไม่อร่อยให้ต่อยคนข้างๆชี้โป้งแล้วมีเรื่องแล้วคงไม่ต่อยไม่ต่อยนะฮะคือ ของเขาโอเคอยู่ครับ มาทานหลายทีแล้วนะคนจะเต็มมีทั้งไลน์แมนมีทั้ง อะไรแก๊ปเกิบเยอะแยะเลยฮะร้านเขาดัง สักคำหนึ่งนะนะเดี๋ยวจะหาว่า ของเขาเด็ดยังไง ชิมสักนิดหนึ่งนี่นะดูนะนี่ คือกะเพราเนี่ยเราต้องอธิบายหน่อย ใครก็ทำได้ ดูมันเมนูพื้นๆแต่ทำให้อร่อยนี่ยากนะนะอย่างไงอ่ะดู อืม อาจจะกินยากนิดนึงนะ นะนี่ดู นี่ใส่กะเพราเห็นเอ๊ะเห็นว่ามันเป็นกะเพราจริงๆนะเอออ่าดูนะดูนะดูนะ คำจัดไปเต็มคาราเบล อือหือ จากก็เด็ด อ่ะ แนะนำได้ นะ ก็ มากินกันได้นะครับ ก็ก่อนจากฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รายการโม้จนชิน by ChinZaap อี พี หน้าเจอกันวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับขอกินก่อน